ยอมรับตัวจริงไม่สวยเท่าในรูปเอาจริงช่างทำหน้าผมเขาแต่งจัดเต็ม ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวสวยเสียงใสที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับสาวโบกี้พิษินี วีระสุทธิมาศซึ่งชื่อเดิมของเธอนั้นคือวุ้นเส้นและได้เปลี่ยนมาชื่อโบเพราะว่าตัวของโบกี้ชอบเพลงของโบสุนิตาและคำว่ากี้ก็มาจากชื่อของน้องหมาที่บ้านก็เลยมารวมกันจนได้ชื่อว่าโบกี้ส่วนคำว่าไลออนนั้นมาจากการที่ตัวของเธอนั้นมีลักษณะที่มีความหัวฟูและมีความชอบสิงโตด้วยเลยกลายเป็นที่มาของชื่อโบกี้ไลออน และด้วยความที่เธอเรียนทางด้านดนตรีจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลทำให้โบกี้มีผลงานชิ้นแรกในเพลงเอาเลยที่โบกี้ได้ทำออกมาส่งอาจารย์ซึ่งคณะของเธอต้องแต่งเพลงเองมีเพลงเป็นของตัวเองหลังจากนั้นพี่สาวของเธอวาดวันวานก็มาขอซื้อเพลงนี้โดยในตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นผลงานเล่นๆแต่พอรู้ว่าเพลงนั้นสามารถขายและทำเงินได้เธอจึงเก็บเพลงไว้เองและเอาเงินที่มีมาลงทุนทำ เอ็ม วี อัดเพลงเองจนค่าย What the Duck ติดต่อมาอยากให้มาร่วมงานในที่สุดปัจจุบันโบกี้ได้มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องซึ่งแต่ละเพลงก็ต้องบอกเลยว่ามีเนื้อหาที่กระแทกใจคนฟังมากๆโดยเฉพาะเพลงล่าสุดอย่างวาดไว้ก็ทำเอาแฟนๆต่างน้ำตาซึมไปตามๆกันเลยค่ะล่าสุดโบกี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก หลังจากที่หลายคนทักว่าเธอนั้นดูสวยขึ้นมากโดยโบกี้ยังได้บอกว่าช่วงนี้รูปและคลิปดูสวยเกินจริงไปมากอ่ะฮ่าฮ่าเอาจริงตัวจริงไม่ได้สวยขนาดนี้นะอันนี้ช่างหน้าผมเขาแต่งจัดเต็มมุมกล้องดูสวยไฟดีคือแต่ละครั้งกว่าจะได้แบบนี้ก็แต่งกันเกือบตายเหมือนกันฮ่าฮ่าตัวจริงหน้าเหมือนเดิมเลยแต่ในโซเชียลอยากสวยแบบ เอ ไอ แต่งหนักเลยแต่มีความสุขจบ